เธอทูลพระคุณของแม่ ยากยิ่งแท้หาได้มาปาน ทรมานท้องมา9 เดือน แม่สู้ถนอมยุงรินไม่ให้ไต่ตอม ยามลูกน้อยคลอยเคลื่อน น้ำนมที่กลั่น เสมือนเลือดใน อกแม่ อยากแท้จะลืมได้ พี่สองนั้นแม่พอศพ ลูกนอบนบยกกรวอนไว้ เลี้ยงร่างกายจนโตขึ้น มา ลูกขอ
กำหนด วันเวลาวันที่ 11 สิงหาคม จะมีการบวชชีพราหมณ์ เพื่อตอบแทนคุณสนองคุณ รู้คุณกตัญญู ของบรรพบุรุษคุณของแม่ คุณของมารดา ที่มีอุปการะแก่บุตร คือเป็นแม่ ของประเทศ เป็นแม่ของแผ่นดิน ในกรุงสยามนี้ ในปัจจุบันฉะนั้น อาตมาจึงขอเชิญ อุบาสิกาหรือ สตรีใดก็ดี ที่มีความประสงค์จะบวชชีพราหมณ์ บวชวันที่ 11 รักษาศีล วันที่ 12 วันที่ 13 ก็สึกก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิต แสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ให้แก่มารดาของเรา ผู้มีคุณอันใหญ่หลวง บิดามารดาทั้งสองนี้ เป็นผู้มีคุณ มีอุปการะ บุตร หรือลูกหลาน ลืมคุณผู้มีอุปการะ ผู้นั้น จะหาความดี นั้นยาก เพราะกตัญญูไม่มีในจิตใจของมนุษย์แล้ว ความเสื่อมความหายนะ ย่อมเกิดขึ้นแก่บุตรนั้น แก่ผู้นั้น ฉะนั้นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณด้วยจริงใจ ถือว่าเป็นมงคลชีวิต ของแต่ละชีวิต ของแต่ละบุคคล บัดนี้เราพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านได้ร่วมอนุรักษ์ หนุนอุโบสถ ถือว่าพุทธบริษัททุกท่าน ที่ได้ร่วมมามากมั่งน้อยมั่ง ถือว่าท่านรู้คุณกตัญญู กตเวทิตาคุณ แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่พระพุทธศาสนา บูชาซึ่งพระพุทธบูชาซึ่งพระธรรมบูชาซึ่งพระสงฆ์ แล้วท่านยังบูชาคุณบิดรมารดาบรรพบุรุษ ในแผ่นดินกรุงสยามนี้ด้วย ฉะนั้น สุดท้ายนี้อาตมาภาพ ขออนุโมทนา อวยพรให้พุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายทุกทั่วหน้าที่ได้ร่วมด้วยศรัทธาและมีจิตศรัทธา ยังมิได้มาร่วมแต่ก็มีจิตศรัทธามาร่วม ขอความเจริญ ความรุ่งเรือง ในครอบครัว ความเจริญรุ่งเรือง ในประเทศในบ้านในเมืองในหมู่คณะ จงบังเกิด แก่ทุกหมู่ทุกคณะ ทุกเหล่าและทุกสังคมและทุกครอบครัว ให้ความสุขให้ความเจริญ ประดุจดัง เราท่านทั้งหลาย รักษาวัฒนธรรมไทย เหมือนกับคน ยุค ในปัจจุบันและอนาคตที่รักษาวัฒนธรรม ไทยเจริญฉันใด ขอความสุขความเจริญของพุทธ บริษัท จงบังเกิด แก่ท่านทุกประการเทอญ
ที่ตลอด
ตอนนี้คุณวานิชคุณพัติมาเห็นวงประเสริฐช่วยจัด ของใหญ่เลยนะอ้าว ช่วยกันอุ้มกันคนละมือของผู้ใหญ่อัตพลผู้ใหญ่ ทองอยู่แล้วก็คุณอบต.สมนึก นะแล้วก็ อาจารย์เชื้อ นะมคทายกนะได้ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมากนะ
วัดเจริญสุขาราม
<laughs>